ะ
นิวสามี
มันดีมากเลยค่ะ
รีวิวหน่อยค่ะพี่วิกกี้
เออยังไงครับพี่วิกกี้
ก็ ก็ดีอะค่ะ <laughs>
เออ มีกี่มีกี่รอนคะ
มี มีเยอะอยู่ค่ะ
โอ้
พี่วิกกี้ต้องเช็คตลอดเลยไหมคะเช็คตลอดเลยไหมคะ
เป็นไง
เช็ดตลอด เช็ก ๆ ลูบ ๆ คลำ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าพี่วิกกี้ก็จะไม่ยอมเหมือนกัน
ไม่ยอม ๆ ก็อยากจะยืนข้าง ๆ เขา แล้วรู้สึกว่าคู่ควร
พี่ชายล่ะครับกว่าจะ
ได้ขนาดนี้
ได้ขนาดนี้มาเป็นไงบ้างคะ
คือแบบ ดีใจอะที่ที่ตัดสินใจที่จะเริ่มทำจริง ๆ แล้วมันสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจ เพราะว่าแบบไทยก็ตั้งใจมากๆเลยจริงๆนะนี่ห้าเดือนหกเดือนผ่านมาแล้วไทยก็แบบคือมาถึงจุดนี้แบบไม่ไม่น่าเชื่อ แล้วก็แบบจะพยายามเก็บรักษาตรงนี้เอาไว้ได้นานที่สุด
มันพี่ชายมันใช้เวลากี่เดือนกี่ปี
คือจริงๆแล้วช่วงแรกเลยเนี่ยจะเร็วมาก เพราะว่าแบบด้วยความที่มันใหญ่มากใช่ไหมตอนก่อนหน้านี้แล้วมันเป็นแบบทั้งน้ำทั้งอะไรกันแล้ว แต่มันจะลงเร็วมากเลย เดือนแรกก็ลงไปสิบกว่า แล้วเดือนที่สองนี่ลงไปยี่สิบกว่าแล้ว แต่ว่าช่วงหลังๆไอ้ที่แบบประมาณสักห้าโลสุดท้ายเนี่ยจะยากสุด <laughs> ตอนนี้อยู่ประมาณแปดสิบ
ตอนนี้เมนเทนมาอยู่ที่เท่าไหร่ แต่พี่ชายดูแบบว่าดู ดู firm ดูฟิต
เปลี่ยนไปเลยนะ
ดูเด็กลง
มาก
ดูเด็กลง
ใช่ใช่
มันแบบเปลี่ยนชีวิตไทยจริงๆ เพราะว่าแบบเหมือนไทยปล่อยไปตามแบบอายุไปเรื่อยๆ แบบอ่ะอ่ะแก่ละอายุเยอะแล้วก็คงแบบประมาณนี้แหละอะไรเงี้ยแต่พอลุกขึ้นมาทำจริงๆ แล้วรู้สึกว่ามันทำได้อ่ะ
จุดไหนที่เราต้องเปลี่ยนครับภรรยาหรือเปล่า
ฮะ เปลี่ยนอ่ะ
ภรรยาสั่งหรือเปล่า
อ๋อ นึกว่าเปลี่ยนภรรยาตกใจ <laughs> ตกใจ
อ๋อ ตกใจเลยแบบว่า คือแบบโอ๊ยหุ่นดีแล้วเปลี่ยนภรรยาดีกว่า
เป็นลมแป๊บ
ใจแป๊บ
ไม่ได้แล้ว
<chuckles>
เอ่อจุดไหนที่ต้อง
จะไม่มีที่จะอยู่แล้วนะ
เปลี่ยนตัวเองขึ้นมาครับพี่ชาย
เปลี่ยนตัวเองจริงๆน่าจะเป็นแบบด้วยลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าด้วยครอบครัวแล้วรู้สึกว่าแบบ อยากจะมีเวลากับเขาอะอยากจะแบบสุขภาพดีอยู่กับเขา
สุขภาพเริ่มแย่ค่ะ ใช่
แล้วก็มีแรงที่จะไปเล่นกับเขาด้วย ตอนนี้
แล้วก่อนหน้านี้ที่ มีเรื่องสุขภาพเข้ามาด้วย
ใช่มันแบบมันมันไปหมดแล้วอะไปหาหมอไปเช็คร่างกายเช็คสุขภาพที่ตัวเลขมันทะลุหมดทุกตัวเลยแล้วก็แบบ
ใช่ค่ะ เข่าก็เริ่มไม่ดีด้วยรับน้ำหนักเยอะ
แล้วคือแบบมันรู้สึกเองด้วยนะเวลาอยู่ที่บ้านนี่ก็คือแบบกินเสร็จก็นอนอย่างเดียวแล้วรู้สึกแบบไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นมาแล้วอะ
กี่เดือนพี่ชายกับกับร่างนี้ที่ที่แรกมา
ได้มาตอนเนี้ยกำลังจะหกเดือนแล้วครับ
เดือน
กำลังจะหกเดือนแล้ว
ไม่ ไม่ใช่ว่าลดกระทันหันใช่ไหมคะพี่ชาย
จริงๆมันมันเร็วมากช่วงแรกอะเร็ว เพราะว่าแบบพอตั้งใจแล้วก็ลุกขึ้นมาทำจริงๆอะมาจากที่มันสะสมเอาไว้ขอโทษครับ จากที่มันสะสมเอาไว้เยอะมากเนี่ย มันก็แบบทั้งน้ำทั้งอะไรมันจะลงเร็วช่วงแรกๆแต่ช่วงหลังๆมา มันก็จะใช้เวลานิดนึงที่แบบอยากจะรีดให้มันเห็นชัดๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะใช้เวลา
มันมันไม่ มันไม่ได้มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหมไม่ได้มีผลกระทบต่อร่างกายใช่ไหม
ฮะ มันผลดีต่อร่างกาย
เพราะว่ามันลดเร็วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไม่เพราะช่วงแรกคือแบบไทยก็คือทำตามแบบ ตามสูตรปกติเลยออกกำลังกายคือทั้งเล่นเวททั้ง cardio แล้วก็คุมอาหารด้วย มันก็เลยแบบเป็นสูตรที่แบบ มันไปไปในเส้นทางที่มันควรจะเป็นเป็นเส้นทางธรรมชาติ
อืม
มันมีความทรมานไหมคะ ที่ว่าจากจุดหนึ่งมาอยู่อีกจุดหนึ่งเพราะมันต้องใช้ความพยายามมากๆเลย
มันเหนื่อยนะมันเหนื่อยด้วยความที่แบบ มันใช้แรงเยอะเหมือนกันคือมันไม่ใช่แค่แรงกายอย่างเดียวมันต้องใช้ใช้ความตั้งใจมากๆด้วยอ่ะบางทีมันก็สู้กับตัวเอง
วิพี่ชายมีวินัยจริง ๆ ค่ะ
พี่วิกกี้เห็นยังไง support คุณสามียังไงบ้างคะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ซัปพอร์ตทุกเรื่องค่ะ เอะอะก็จับเนาะ เอะอะก็จับ
ใช่ไหมรู้สึกว่าตอนนี้จับจับบ่อยขึ้นไหมคะพี่ชาย
จับตลอด
ไม่ไม่ใช่แค่จับบ่อยเดียวใจก็เดินโชว์บ่อยเหมือนกันอยู่บ้านก็โชว์
แล้ว
อยู่ดีๆ
จังเลย
แล้วอยู่บ้านผู้ชายใส่เสื้อบ้างไหมคะ
ก็ไม่อยากใส่เสื้อผ้า เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใส่แล้ว
อุ้ย
ไม่รู้เป็นอะไร
ก็คือ
เขา
ปวดตลอด
เขาบอกว่าเขาบอกว่าต้อง
เหมือนเขาเห่อเห่อหุ่นของเขา
ต้องเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่หรือเปล่าเธอบอกไม่ต้องซื้อผู้ชายไม่ใส่
ค่ะ
ไม่ใส่แล้ว เออ จริง ๆ จริง ๆ <laughs>
เลิศชอบไหมครับเวลาผู้ชายไม่ใส่เสื้อผ้า
ก็ชอบสิคะ แต่บางทีก็ไม่รู้เขาอายแม่บ้านพี่เลี้ยงที่บ้านบ้างหรือเปล่า
ไม่อยาก
โอ้
<chuckles>
คุณวิกกี้มีเผื่อแผ่เอ่อแฟนๆผู้ชายบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ ยังไงนะคะ เหมือนให้ถอด
ภาพแบบว่าตอนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เผื่อแผ่อะไรนะคะ
เผื่อแผ่ภาพตอนผู้ชายตอนอยู่บ้านเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ห้ามไปใส่เสื้อค่ะ
อ๋อไม่ได้ถ่ายไว้เลยอะ
โอ้
เดี๋ยวคราวหลังนะ โอเค
ดีดี
เผื่อมีลงบ้าง
เออไอ้นี่
คอยติดตามนะคะ ให้เห็นแวบๆติด
ติดตามนะคะ
ต้องติดตามค่ะ เออ จะให้ดู ใช่
ลูกๆว่ายังไงบ้าง
ลูกๆชอบมากคือแบบคือความตั้งใจของชายเนี่ยคืออยากจะให้ลูกเห็นด้วย
อ๋อ
ว่าแบบพ่อทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบตั้งใจจริงๆแล้วก็วันหนึ่งที่มันเริ่มเริ่มเห็นแล้วล่ะ
อา
ว่ามันมีลอนๆอะไรขึ้นมาก็จะไปอวดลูกอะแบบเห็นหรือยังเห็นหรือยังคืออะไรอย่างเงี้ยจนทุกวันนี้ก็คือแบบเขาก็แบบพ่อมีซิกแพคแต่แม่ไม่มี
อ๋อเปรียบเทียบกันแล้วเหรอคะ
ใช
แต่ว่าหนทางนี้ไปต่ออีกใช่ไหมคะ
่
ไปต่อครับ
แม่ก็เลยต้องอวดบ้างว่าแม่ก็มีนะ
อ่า
<chuckles>
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ภูมิใจค่ะ
ภูมิใจค่ะ
แต่ยากอ่ะ
ขอภาพนิ่งกล้องนี้หน่อยนะครับ นี้
ก็มีนะครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับอีกรูปหนึ่งนะหนึ่งสองสามนะ
ขาดภาพอินเสิร์ต
ได้ค่ะ ขาดภาพ insert เดี๋ยวถ่ายให้
พี่ชายกล้องนี้หน่อยนะคะ
<laughs>